วันนี้มาทำขนมมันนึ่งมะพร้าวอ่อนกันค่ะ รสชาติหอมหวานมันอร่อย ตัวแป้งเหนียวหนึบหนับ ทำง่าย พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำมันเทศมานึ่งให้สุก เราใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัมนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้เช่นกันค่ะ แต่น้ำตาลมะพร้าวจะมีกลิ่นที่หอมกว่านะคะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเติมกะทิลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร ผู้ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมจนเข้ากันดีแล้วเราจะใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม ผสมให้แป้งเข้ากันกับน้ำกะทิเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ เทแป้งใส่ลงไปในถ้วยที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดมือแมวก็ได้ค่ะ นำนึ่งในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบ นาที ขนมของเราก็จะสุกแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นแล้วเราก็แกะขนมออกจากถ้วยได้เลยค่ะ ไม่ต้องทาน้ำมันที่ถ้วยนะคะ เพราะว่าความมันจากกะทิจะทำให้แป้งร่อนง่าย ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ